ยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเหมือนทำงานน้อยกว่า แต่ว่ากลับสำเร็จกว่า มีพลังงานเยอะกว่า แล้วก็สุขภาพดีกว่า วันนี้จะมาพูดให้ฟังนะคะว่าการดูแลสุขภาพอะค่ะ อย่างคลิปที่แล้วที่พูดถึง burnout นะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสมองเราอะค่ะ อาจจะต้องให้เวลาในการพักด้วย เพราะว่าการที่เราพักให้เป็นนะคะ เราอาจจะใช้เวลาแค่1แต่เราจะได้เวลากลับคืนมาเป็น10นะคะ เพราะว่าการพักให้เป็นจะช่วยในการคืนพลังงานให้สมอง คืนพลังงานให้ชีวิต แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสุขภาพที่ดีๆ ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ แต่เกิดจากการเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีวันละแค่ 1% นะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตในระยะยาวได้ดีกว่าเดิม 37 เท่านะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับข้อมูลรายละเอียด แล้วก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับหนังสือที่ชื่อว่า Atomic Habits ด้วยนะคะ ว่าจะเอามาดูแลสุขภาพได้ยังไง สุดท้ายก็จะมี case study นะคะ ที่เป็นเคสจริง มาเล่าให้ฟังว่าการเปลี่ยนหรือว่าการวางแผนชีวิตการพักให้เป็นเนี่ย จะดีกับสุขภาพยังไง แล้วก็จะมี action plan มาแจกด้วยนะคะ ซึ่งคิดว่าผู้ฟังก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ก็จะพูดให้ครบนะคะ ก็ฟังให้จบนะคะ ไปในคลิปนี้เลย อย่างแรกนะคะ ก็คือสมองเราเนี่ยไม่ได้สร้างผลงานตอนที่เราทำงานอย่างเดียวนะคะ จากงานวิจัยของ Harvard Business Review นะคะ เขาก็มีการวิจัยพบว่าผู้บริหารที่รู้จักใช้เวลาในการวางแผนพักนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีต่อวันเนี่ย จะเพิ่ม productivity มากกว่า 30% แล้วก็ลดโอกาส burnout ได้ 40% เลยนะคะ การที่สมองได้พักอะค่ะ สมองจะมีความคิดเชิงสร้างสรรค์ได้ดีกว่า และสังเกตว่าช่วงที่เรามีไอเดียดีๆอะค่ะ บางทีไม่ได้เกิดช่วงที่เราทำงานนะคะ เกิดช่วงที่เราพัก ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำ การขับรถคนเดียว หรือว่าการเดินเล่นในสวนสาธารณะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำให้สมองเกิดภาวะรีเซ็ตระบบประสาทนะคะ ทำให้เกิดการลดฮอร์โมนความเครียด หรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอล เพิ่มฮอร์โมนเซโรโทนิน แล้วก็เพิ่มการสร้างเซลล์สมองใหม่ๆขึ้นมา จะสังเกตว่าพลังสมองก็เหมือนสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนทบต้นได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ให้เวลาสมองพักเลยอ่ะ อาจจะทำให้เกิดผลตอบแทนที่เป็นดอกเบี้ยติดลบก็ได้ 2 วิธีจัดการความเครียดเหมือนการจัดพอร์ตการลงทุน ก็ต้องบอกนะคะว่าความเครียดเนี่ยมันมีทั้งความเครียดที่ดีกับความเครียดที่ไม่ดี ความเครียดจะเป็นต้นทุนของความสำเร็จได้นะคะ ถ้าเป็นความเครียดที่ดี อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็น deadline หรือว่างานที่ challenge ซึ่งจะไปกระตุ้นการเพิ่มของ growth hormone เพิ่มโดปามีนนะคะ จะทำให้สมองเรามีโฟกัสที่ดีขึ้น ก็งานต่างๆอะค่ะที่เป็นความเครียดที่ดี เราอาจจะจัดสรรโดยการใช้ time box แล้วก็มีการให้ reward หรือว่าให้รางวัลตัวเองหลังจากที่เสร็จงาน ส่วนความเครียดที่เป็นระดับกลางๆนะคะ ก็คือบางคนอาจจะทำงานที่เป็น multitasking หรือว่าทำงานหลายๆงานด้วยกันนะคะ เราอาจจะจัดสรรงานเป็นงานเป็นทำแต่ละงานให้เสร็จๆไปนะคะ ก็คือทำให้เกิด deep work ของแต่ละงาน ส่วนความเครียดที่ไม่ดีนะคะ เป็น layer สุดท้าย layer ที่ 3 ก็คือเป็นความเครียดเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นความเครียดที่เกิดจากการขาดการพักเลย ซึ่งก็จะส่งผลเสียทำให้เพิ่มฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะทำให้หลอดเลือดตีบ ภูมิตกแล้วก็สมองฝ่อ อันนี้แนะนำนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือ ควรที่จะมีการสร้าง micro break นะคะ เบรก 10 นาทีทุก 90 นาทีนะคะ ทุกชั่วโมงครึ่งก็ควรที่จะเบรกสัก 10 นาที ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือว่าการหายใจลึกๆ จากการวิจัยของ American Psychological Association นะคะ หรือว่า APA ก็จะบอกว่าคนส่วนใหญ่อะค่ะ ประมาณ 77%นะคะ รู้ตัวว่าตัวเองเครียด แต่ว่ามีคนเพียง 28%นะคะ หรือว่า 1 ใน 3 ที่สามารถที่จะจัดการความเครียดอันนั้นได้ ก็ความเครียดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายเรานะคะ เพียงแต่ว่าการที่เราไม่รู้จักจัดการความเครียดเนี่ยค่ะ ที่จะทำร้ายทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจเราได้ 3. Behavioral Compounding ดอกเบี้ยสุขภาพวันละ 1% ที่เปลี่ยนชีวิต จากหนังสือ Atomic habits กับ Compound Effect ก็จะพูดเหมือนกันนะคะว่า การทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ จะช่วยทำให้เกิดผลตอบแทนทบต้นในระยะยาว หลายคนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะต้องมีการสร้างสิ่งที่มันใหญ่ๆ ต้องบอกนะคะว่า จริงๆ แล้วสุขภาพเราที่ดีเนี่ยเกิดจากการดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นวันละ 1%นะคะ ก็จะเหมือนกับการลงทุน เพราะว่าการที่คุณเพิ่มผลตอบแทนวันละแค่ 1%ในระยะยาวครบ 1 ปี ผลตอบแทนคุณจะมากขึ้นถึง 37% ถ้าเกิดว่ามีการสร้างพฤติกรรมใหม่ๆอะค่ะ สมองเราจะเกิดภาวะที่เรียกว่าโดปามีนลูปนะคะ ก็คือเราอาจจะค่อยๆทำสิ่งที่ฝืน ตอนแรกอาจจะยากมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆทำสิ่งที่ฝืนไปเรื่อยๆ ทำแล้วดีก็จะเกิดการสมองก็จะหลั่งโดปามีนนะคะ ทำให้เกิด neural pathway ทำให้สมองรู้สึกว่าทำอันเนี้ยแล้วดีกับสุขภาพ ก็จะยอมรับแล้วก็จะค่อยๆทำ พอทำไปเรื่อยๆอะค่ะ สมองเราจะใช้เวลาประมาณ 66 วันนะคะ ในการปรับพฤติกรรม แล้วสิ่งที่เคยยากหรือว่าสิ่งที่ต้องฝืนก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้น เราก็จะดีกับสุขภาพมากขึ้น สุดท้ายก็จะกลายเป็น reward system นะคะทำให้กลายเป็นนิสัยของเรา จริงๆแล้วเราไม่ต้องทำอะไรใหญ่เลยค่ะ แค่ทำสิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็แค่ทำให้ต่อเนื่องทำเป็นประจำทุกวันนะคะ สมองอะค่ะไม่ได้สนใจนะคะว่าคุณทำสิ่งที่ยากหรือว่าทำสิ่งที่มาก แต่ว่าสมองอะสนใจว่าคุณอะทำบ่อยหรือเปล่า นิสัยที่ดีนะคะ ไม่ต้องทำใหญ่แต่ว่าต้องทำซ้ำได้ Behavioral compounding อะค่ะก็เหมือนผลตอบแทนนะคะ ที่มันจะให้ผลตอบแทนช้ามากในปีแรก แต่ว่ามันจะโตระเบิดมากในปีที่ 3 นะคะ แล้วก็ยิ่งมันก็จะโตระเบิดมากขึ้นเรื่อยๆ ในระยะยาว ส่วนที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นพูดถึง Data ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ว่าพิสูจน์มาแล้วว่านิสัยเล็กๆอะค่ะสามารถให้ผลตอบแทนได้ในระยะยาวนะคะ จากการวิจัยของ Harvard Health Publishing นะคะ บอกว่าการเดินเร็ววันละ 30 นาที จะช่วยในการลดความเสี่ยงโรคหัวใจไปได้ 35% แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานไปได้ 40% ลดค่าใช้จ่ายระยะยาวเกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะได้ 1.2 ถึง 1.6 ล้านบาท นอกจากนี้การเดินมากขึ้นวันละ 6 ถึง 8,900 เพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้ 15% แล้วก็เพิ่มความจำได้ดีขึ้น 20% ภายใน 3 เดือน องค์การ WHO นะคะ พบว่าการที่นอนมากขึ้นจากวันละ 5 ชั่วโมงเป็นวันละ 7 ชั่วโมง จะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตก่อนวัยไปได้ 24% ข้อ 5 คนส่วนใหญ่มักจะล้มเหลว ในการเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าสมองเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยากที่จะสบายก่อน อยากจะที่มีความสุขก่อนมากกว่าผลระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะลองแบ่งเป็นให้ผลให้รางวัลตัวเอง อย่างเช่นเวลาเราทำงานเล็กๆเสร็จเราก็อาจจะติ๊กถูก หรือว่าเราอาจจะเขียนเกี่ยวกับบันทึก milestone หรือว่า achievement เล็กๆของเรา นอกจากนี้บางคนก็คืออาจจะคิดว่าจะต้องแบบ perfect ก่อน จะต้องพร้อมก่อน ถึงจะค่อยที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างขึ้นมานะคะ เรียกว่าก็จะเกิด all or nothing trap นะคะ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว การที่เรารอให้พร้อมเราก็จะไม่สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรเลยนะคะ ความสำเร็จมักจะมาในเวลาที่เราไม่พร้อม อาจจะเริ่มต้นจากง่ายๆนะคะ ก็คือบางคนอาจจะรอก่อนที่จะไปออกกำลังกายก็คือเดี๋ยวรอลดน้ำหนักก่อน หรือว่าทำต้องแบบมีเงื่อนไขเยอะอะค่ะ สุดท้ายแล้วสมองเราก็จะล้าแล้วเราก็ไม่อยากทำ อาจจะเริ่มจาก habit ง่ายๆนะคะ อย่างเช่นแปรงฟันเสร็จก็ดื่มน้ำ อาจจะเริ่มจากการเดินวันละนิด อาจจะเริ่มจากการออกกำลังกายแค่วันละ 2 นาทีก่อน แล้วก็สร้าง habit ง่ายๆอะค่ะ อย่างเช่น เราอยากจะดื่มน้ำเยอะขึ้น เราก็จำไว้ว่าโอเค แปรงฟันเสร็จดื่มน้ำ หรือว่าก่อนที่เราจะเปิดคอมเราก็ทำการยืดเหยียดหรือว่าหายใจลึกๆก่อนจำไว้นะคะ พฤติกรรมที่ดีที่ยั่งยืน เราจะต้องทำในสิ่งที่ง่ายที่สุด แล้วก็ทำซ้ำได้มากที่สุด ก็จะมาเล่า case study นะคะ เคสจริง 2 เคสนะคะ ก็คือเคสที่1เนี่ยเป็นชื่อคุณบอยนะคะ อายุ 42 ปี ก็จะเป็นผู้บริหารซึ่งทำงานหนักมากวันละ 12 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟวันละ 5 แก้ว ลองปรับนะคะ ให้นอนเร็วขึ้น 10 นาที ใน 1 เดือนแรกนะ ก็จะรู้สึกว่าตื่นมาไม่เพลีย พอเดือนที่ 2 ก็คือต่อมาก็คือให้เดือนที่ 2 นะคะ ให้เดินมากขึ้นวันละ 2,900 หลังมื้ออาหาร 6 เดือนต่อมานะคะ ก็คือน้ำหนักลง 4 กิโล productivity เพิ่มขึ้น 18% แล้วก็ความเครียดลดลง จะมีเคสที่ 2 นะคะ ก็คือบริษัทฮิตาชิ ในปี 2020 อะค่ะ เขาก็มีการจัดโปรแกรมที่เรียกว่า Micro Habit for Longevity ให้พนักงานนะคะ ก็คือให้พนักงานเนี่ยเพิ่มพฤติกรรมที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพวันละ 1 อย่าง แล้วก็ 1 ปีหลังจากนั้นนะคะ อัตราการขาดงานลดลง 24%แล้วก็ค่าเบี้ยประกันสุขภาพลดลงถึง 11%การเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆระดับบุคคลนะคะ ก็จะเป็นพฤติกรรมที่ทบต้นกับสุขภาพนะคะ ให้ผลตอบแทนได้ดีในระดับองค์กรได้เลยสำหรับการปรับพฤติกรรมนะคะสำหรับ 66 วัน Health Behavioral Loop นะคะ ก็คือเริ่มต้นจากวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 นะคะ เราอาจจะต้องตั้งเวลาไว้เลยในการปรับพฤติกรรมของเราอย่างเช่น ดื่มน้ำลุกขึ้นเดินหรือว่าเต้นนะคะ แล้วก็ให้รางวัลตัวเอง หลังจากทำทันที หลังจากทำเสร็จนะคะ แล้วก็หลังจากวันที่ 23 ส่วนที่ 2 23 ถึง 45 นะคะ ร่างกายสมองเราจะเริ่มสร้างเส้นทางใหม่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างในเวลาเดิม แล้วก็ส่วนที่ 3 นะคะ วันที่ 45 ถึงวันที่ 66 สมองแล้วก็ร่างกายเราจะเริ่มเชื่อนะคะว่าเราเป็นคนสุขภาพดี เราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะทำพฤติกรรมที่ดีกับสุขภาพเรา ก็มีการฉลองเล็กๆนะคะ ทุกครั้งที่ทำอะไรได้มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมา แล้วสุดท้ายสมองอะค่ะก็จะเรียกร้องอยากที่จะทำเองโดยที่เราไม่ต้องฝืน ก็จะมาถึง action plan นะคะ ก็คือการที่เราเริ่มลงมือทำวันละ 1% จะมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากสุขภาพกายนะคะ ก็คือเริ่มดื่มน้ำวันละ 1 แก้ว แล้วก็เริ่มเดินเพิ่มขึ้นวันละ 509 จะช่วยในการลดการอักเสบแล้วก็เพิ่มพลังงาน การพักนะคะ แนะนำให้นอนเร็วมากขึ้นวันละ 10 นาที จะช่วยในการลดฮอร์โมนความเครียดหรือว่าลดฮอร์โมนคอร์ติซอล ในด้านพลังใจนะคะ พยายามที่จะหายใจลึกๆ 5 ครั้งก่อนเช็คมือถือ จะช่วยในการรีเซ็ตสมอง ส่วนสมองอะค่ะ แนะนำว่าลองปรับอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นวันละ 1 หน้า ว่าอาจจะฟังพอดแคสต์ดีๆสักวันละ 5 นาที สมองเราจะเกิดความมีการสร้างเซลล์สมองใหม่ เกิด neuroplasticity สุดท้ายนะคะ การเงินกับสุขภาพอะค่ะ การเงินไว้ 1% นะคะ เพื่อในการดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วก็ป้องกันเงินนี้ไว้ สุดท้ายนะคะ การพักไม่ใช่การขี้เกียจแต่คือการลงทุนในสมองแล้วก็พลังชีวิต ความเครียดที่บริหารดีอะค่ะจะคือเบี้ยชีวิตที่งอกงาม แล้วก็พฤติกรรมที่ทำเล็กๆซ้ำทุกวัน ก็คือต้นทุนชีวิตที่ทบต้น อย่ารอให้สุขภาพเป็นหนี้ก่อนที่จะเริ่มวางแผนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใน EP ต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ การวางแผนที่ดี Early is key นะคะ
Early steps on a quiet road. Seeds you plant in life's wide load. A map unrolled, but.